ชมสวัสดีทุกท่านวันนี้เดินทางมาที่วัดหนองคล้านะครับ ที่อำเภอขุขันธ์เนาะจัน
อำเภอภูสิงห์โอ้โหโอ้ขุขันธ์ขุขันธ์
อำ อำเภอขุขันธ์นะครับ มา มาไหว้หลวงปู่หลวงปู่ดวงตาที่สาม FC นะเลขแม่นมาครับเจ็ดเก้าเข้าอีกแล้วห้าเจ็ดเก้านะครับเข้าปนไปวนมาแต่เลขหลวงปู่นี่แหละ
นะฮะ ครับวนวนไปวนมาอย่างนี้
ครับอ่ะอ่ะสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้อาจารย์ก็ได้เดินทางมาที่
อ่าหนองคล้า
หนองคล้า
กระท่อมหลวงปู่หนองคล้าหนองคล้าหรือบางคล้าหนองคล้าเออหนองคล้าครับหนองคล้า
น้องคลาเนาะ อำเภอ
อำเภอขุขันธ์ศรีสะเกษครับ
ตำบลอะไรนะอาจารย์เนี่ยตำบล
ตำบลสโหนครับ
ตำบลสโนครับ
ครับตำบลสโหน
อาจารย์จะปล่อยแนวทางที่นี่เลยเนาะ
ครับจะปล่อยเทนี่นะครับ
ที่หลวงปู่
อืมก็เป็นเลขฝันด้วยเลขคำนวณด้วยมันเข้ากันเลยเอามาปล่อยเพื่อเป็นแนวทาง ให้ทุก FC ทุกท่านเลยเอาไปพิจารณาดูไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลกันครับ เพราะช่วงนี้เลขอันเยอะก็ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเอา
ครับ ครับ
ครับถ้าไปซื้ออย่างอื่นมันก็ไม่ได้ <laughs> ครับอันหมดแล้วครับนั่นนะก็ไปเลือกเอาครับงวดนี้เป็นแนวทางก็ทั้งล่างทั้งบนอ่ะงวดนี้จะปล่อยทั้งล่างทั้งบนเป็นเลขสูตรด้วย
เลขสูตรด้วยเลขฟันด้วย
ครับเลขสูตรเลขฝันทั้งล่างทั้งบนแล้วก็มาตัดออก ครับตัดออกเอ่อเหลือนิดๆหน่อยๆครับบนก็เหลือสองหางครับนั่นนะล่างก็เหลือสองหางครับก็มีเลขวิ่งเลขลอยนั่นแหละครับเลขวิ่งเลขลอยก็ไปจับหลักเอาซื้ออ่าลอตเตอรี่สลากกินแบ่งเอาครับก็ขอให้ FC เอาไปอ่าพิจารณาดูครับงวดนี้เอาไปพิจารณาดูเพื่อเป็นแนวทางเพื่อ
เพื่อเป็นแนวทางเนาะ
มีโชคมีลาภนะเพราะปีใหม่แล้ว <laughs> ปีใหม่แล้ว นี่เป็นงวดที่สอง
เดือน ครับเดือนนี้เป็นเดือนปีใหม่อยู่เนาะ
ครับเดือนปีใหม่ครับ เดือนปีใหม่
มกราอยู่เนาะ
เป็นเดือนอาที่นี่นะเข้าเดือนที่สองมกรากุมภากุมภาพันธ์ครับนั่นนะวันนี้ก็ได้มาหาหลวงปู่นะครับมากราบไหว้ท่านครับก็มาจากโน่นนะมาจากภูเขาก็เดินเลยมานี่อีกครับก็มาดูแนวทางเขาครับ
ครับ ครับมันจะตรงกันหรือเปล่า
ครับจะตรงกันหรือเปล่าครับนั่นแหละ
ก่อนที่จะไปแม่ตะเคียนจันทร์ปล่อยก่อน
ครับปล่อยก่อนครับเพื่อนั้นปล่อยก่อน
ขอบคุณมากเลขนี้เองเนาะ
อ่าสภาที่หลวงปู่
ห้าเจ็ดเก้าห้าเก้าเจ็ด
เอาสักประมาณสิบนาทีเนาะ
อ่านั่นแหละ
เนาะจานอะ
นั่นแหละ
เอาโยกับตะไคร้
งวดนี้ปีใหม่
ครับ
ครับ งวดหนึ่งผ่านไป งวดสองกำกำลังจะมาอ่าเลขดีเลขเด่นเลขฝันเลขคำนวณอ่างวดนี้ก็ก็เพิ่งมาจากโน่นน่ะนะมาจากภูเขามาแวะนี่อีก ที่หนองคล้าอ่าที่ว่าจะไปหาต้นตะเคียน แม่ตะเคียนยักษ์อะไรแวะมาที่กระท่อมหลวงปู่ก่อน เลยเอา แนวทาง <laughs> มาแบ่งปันครับก็ให้ FC ทุกท่านทุกคนเนี่ยนะก็แล้วแต่นะเอออ่าตัวไหนมันอั้นแล้วก็ไม่ต้องไปซื้อมันถ้าไปซื้อลอตเตอรี่ไม่มีอั้นนะไม่มีอั้นนอกจากมันจะหมดก่อน แค่นั้น
ค่ะไม่มีอั้น นอกจากจะหมดก่อน
อ่าไม่มีอั้นครับก็แนะแนวทางครับไปซื้อลอตเตอรี่อย่างเดียวครับ
ค่ะ
ช่วยสอ่าซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเผื่อฟุกรางวัลที่หนึ่งครับนั่นนะก็ขอให้
ค่ะ
FC อ่าที่ติดตามแต่ละช่องอาจงประสบแต่ความสุขแล้วก็มีโชคมีลาภกันเรื่อยๆไปในปีนี้
ครับ
ครับในปีนี้ตลอดทั้งปีครับ ตลอด
ค่ะ
ครับอาจารย์แนวทาง
ทั้งปีครับก็
สาธุค่ะ
อาจารย์ขอดูหน่อยแนวทางอาจารย์
ครับก็มีแนวทางมาครับอ่านี่นะก็ไม่เยอะแล้วครับ ไม่เยอะแล้วครับแค่มีทั้งล่างทั้งบนงวดนี้ปล่อยทั้งล่างทั้งบนเลยครับครับ
แนวทางเอาแนวปล่อยพร้อมกันในล่างบน
ครับเนี่ยนะครับก็มีแค่นี้อย่างนี้ครับนะครับ
อืมแคปหน้าจอ FC
มีสองหางครับสองหาง
ครับ แคปไว้เลย
แค
อา 2
ครับเด้อ
ปหน้าจอ
ครับ
หาง
เลยแคป
มีสองหางครับ
อันนี้ครับ อันนี้มันดังก็ไม่ต้องเอาครับ เอาแค่นี้
ค่ะ ค่ะ
ครับเนี่ยนะเอาแค่นี้พอครับนั่นนะพอมันมาอย่างนี้เราก็ทำทำตามสูตร
อืม
ค่ะ
ครับตาม
นี่ก็สูตรใช่ไหมอาจารย์เนี่ย
ครับสูตรครับสูตร
ครับส่วนสองตัวก็ให้ FC ไปจับเอาเองเนาะครับเนาะ
ครับจับไปเองครับ จับเอาเองครับ
มักตัวไหนก็
หกเจ็ด
ครับ
จัดเอาครับ
อืม
ครับนั่นแหละส่วนเลขล่างอันนี้นะครับ เลขล่างครับ
มีล่างบนสูตรบนล่างอ่ะ
ครับมีเลขล่างครับงวดนี้ให้ทั้งล่างทั้งบน
อ๋อนี่คือบน อ๋อค่ะ
อืมอ่ะ
อ่าเลขล่างก็นี่ครับ ที่วงวงครับที่วงวง
ที่วงไว้เนาะครับ
อ่า
ครับอ่าเลขเด่นก็คือห้ากับสี่ล่างงวด
รีบวงไว้ FC
ค่ะ
นี้
ห้ากับสี่อ่ะ
ห้ากับสี่
ครับห้ากับสี่งวดนี้อันนี้ทำเลขสูตรครับ
อืมเป็น เป็น
ค่ะ
เพราะงวดที่แล้วก็เข้าอยู่แต่ไม่เอา
เลข
ค่ะ
เพราะมันอั้นเอาไม่ได้นะไปซื้อโอ้ยหลายที่รัฐบาลก็ไม่มีขายหมดครับนี่นะ
อืม FC ดูแคปเอาแคปเอาเลขล่างนี่ล่างเอา
ครับอ่าอ่านี่สูตรล่างครับ
สูตรล่างเอา
สูตรล่างนะ
มีสูตรล่างกับสูตรบน
ครับ สูตรล่างก็ไปพิจารณาดูงวดนี้มันเด่นห้ากับสี่
ค่ะ
ครับ เด่นห้ากับสี่
เดือนห้ากับสี่นะครับล่าง
งวดที่แล้วมันเด่นหนึ่งกับสองก็มาหนึ่ง
ค่ะ
มาหนึ่งครับนั่นแหละแต่ไม่ได้ลง เพราะเอาไว้ซื้อเองแต่นี้มันซื้อไม่ได้เลยงวดนี้เลยเอามาแบ่งปัน แบ่ง
ค่ะ
อืม
ครับเนี่ยนะนี่เป็นเลขล่างครับ
ค่ะ
เลขล่างก็จะมีเด่นอ่าห้ากับสี่ครับ
5 กับ 4
ครับนี่แหละเด่น
เลขเด่น
ครับ แล้วผมมาจับตัวนี้แต่ตัวนี้มันจะเด่นมากที่สุดเลย
ก็จับคู่ให้ อ๋อค่ะ
ครับ ตัวนี้เด่นมากที่สุด
อืม
ตัวนี้อันนี้เป็นตัวรองครับ
ค่ะ
แต่อันนี้เป็นเลขสูตรเลขคำนวณครับเลขคำนวณเลขล่าง
ค่ะ
ครับก็ส่วนบนก็อันเก่านะครับ อันเก่าที่ให้ดูตะกี้เนี่ยครับมันก็มีสองหางครับสองหาง ก็ไม่เยอะนะครับสองหางนี่นะ
แล้วฟันฟันมันยังไงมีมีมีฟันด้วยอาจารย์มัน
ฝัน ผมจำไม่ได้ครับ เยอะจังฝันเนี่ยครับ ไปโอ้ไม่รู้จะไปไหนต่อไหน
อืม
<laughs> ก็เลยมาจับจุดเอาว่า เออ ฝันอย่างนี้มันน่าจะเลขเข้าหรือยังไงเนี่ยนะครับนี่นะเลขบนก็มีแค่สองหาง
อา
แต่
เป็นเลขบน
เลขบน
ส่วนมากผมจะเด่นในเนี้ยเด่นคือหก
สองหาง
6
ตัวเดียวครับ
ค่ะๆ
หกตัวเดียวเอา
ครับหกตัวเดียวครับ เด่นหกงวดนี้
เด่นหก
นั่นนะเด่นหกมันมัน ตัวรองก็คือเจ็ดนะตัวรองเจ็ด
หกหกเจ็ดแปด
ค่ะก็คือเด่นหกรองเจ็ดเนาะค่ะ
ครับอันนี้มันดังแล้วก็ไม่ต้องไปเอา
ค่ะ
อืมมันดังแล้วไม่อยากเอา
ครับ นะแล้วอันนี้ดังก็เราก็กลับไปเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับตีกลับไปเลยนั่นแหละแค่นี้แหละครับ
อืม
ถ้าดังเลขดังก็ต้องเอามาไว้เป็น
ครับครับ
หลักร้อยเนาะค่ะอาจารย์
อ่าหลักร้อยครับนั่นแหละหลัก
อืม
ต้องมาไว้หลักร้อยที่จะซื้อได้
ร้อย หรือเขาจะไม่รับอีกก็ไม่รู้ แต่ไปซื้อลอตเตอรี่นะครับ ซื้อลอตเตอรี่ครับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
ค่ะ
ครับยังทันครับยังทัน
ค่ะ
เห็นเขาเอ่อวิ่งขายอยู่ ครับลอตเตอรี่เยอะยังเยอะครับนั่นนะท่านใดที่นั่นก็เอาไปนะครับ
ครับ
เอาไปเสี่ยงดวงดูครับ
เป็น
มันมี
ค่ะ
แนวทางแบ่งปันกันกับอาจารย์สมจิตนะครับ
แค่นี้ ครับนี่นะครับงวดที่แล้วก็หนึ่งสองสามมันก็มาหนึ่งครับ
ครับ
นั่นนะทีนี้มันดังก็เลยเอาสองตัวนี่เนี่ย
ค่ะ
สองตัว เด่นหกครับนั่นนะเด่นหกเลย
เด่นหกรองเจ็ด
ครับ เด่นหกรองเจ็ดนั่นนะเอาไปเป็นแนวทางซื้อ
อืม
ค่ะ
สลากกินแบ่งแค่มีแค่นี้แหละครับมีแค่นี้แหละ
ไม่เยอะเลขนะครับ
ครับนั่นนะ
ฝันก็คือฝันจำไม่ได้
จำไม่ได้ครับมันเยอะครับไปฝันลูกไปทั่วเลยได้นู่นได้นี่ไปทั่วได้ปลาได้อะไรปลาก็ได้มันอ่าหลวงพ่อพูดให้ฟังนะได้ปลาก็ได้ ไปไปหว่านแห แหก็ใส่แล้วเนาะแห ก็หว่านนั่นนะหว่านมันได้แต่ปลาไอ้ปลาขาวเยอะเขาเรียกว่าปลาไอ้ปลาไตรเตี้ยงนะ
อืม อืม
อัน
ตั้งแต่
อ่าเออปลาไอ้
นี้ก็เป็นสูตรคำนวณเนาะของอาจารย์สมจิตครับ
อ่านี่เป็นสูตรคำนวณครับคำนวณก็นิมิตก็อยู่ในนี้นะครับลูก
อืม อ่า
ค่ะ
เลขฝัน
นิมิตยังไงอาจารย์อันเราฟังฟังนิมิตนิดนึง
มันนิมิตมันมันเอามาแปลเลยครับ แปลแล้วมันมาเข้ากับเลขตัวนี้
เลขตัวนี้อ๋อ
ครับแต่ว่านิมิตเนี่ยไม่เห็นตัวเลขนะไม่เห็น แต่ว่ามันเป็นอ่าแนวทางปัญหา เป็นปัญหาเลยเอามาตีเข้า ตีเข้ามันก็จะมีตัวนี้นะครับ
ตัวนี้อ๋อ
ครับตีตัวเข้าตัวนี้นะแต่ตัวนี้ไม่เห็นนะไม่เห็นนะครับไม่เห็น เห็นแต่ชุดนี้นะนะเห็นชุดนี้
ในชุดนี้อ๋อ
ครับเห็นชุดนี้นะ
สรุปแล้วถ้าใครชอบวิ่งก็วิ่งประมาณ
ครับนั่นนะ
หก
หกกับเจ็ดหกรองเจ็ดครับ
หกหกเจ็ดแปดอ่ะหกเจ็ดอ๋อ
ครับ อันนี้มันดังแล้วก็มันไม่มา
อันนี้ก็หกเจ็ดแปดเลยเนาะนี่เนาะ
มันดังจัด
ดังจัดนะครับอ่ะ
ครับดังจัดใครๆก็ดังใครก็ดังไอเราจะหนีก็หนีไม่พ้นเพราะตามสูตร
ตามสูตรครับนี้ลบไม่ได้สูตรนะ
ครับตามสูตรครับ นั่นแหละตามสูตรมันก็มาอย่างนี้ครับ
สูตรก็คือเลขออกปุ๊บนี้ได้เลย
ได้เลยครับได้เลย
สูตร
ก็ไปย้อนดูได้ครับ ย้อนทำดูได้มันจะมี มันมาหลายงวดนี้มันก็ธรรมดามันเลขเด่นที่สุดนะพวกชุดนี้อ่าที่ผมตัดออกมันมีอ่ามันจะเด่นสองสามหกเจ็ดเนี่ย มีแค่นี้เนี่ยนะสองสามหกเจ็ดครับ
สองสามหกเจ็ด แต่แปดไม่มี
ไม่มีครับ
ไม่มีแปด
เพราะในล็อกผมไม่มี
ในล็อกไม่มีแปดเลขสูตร
ครับ แล้วผมมาตัดสามออกให้เหลือสอง
อื
นั่นนะเพราะในสามมันเป็นตัวดับของผมงวดนี้มันดับสามกับสเอ่อดับสามกับห้า
ม อืม กับสามกับห้าอืม
สามกับห้า
ครับนั่นนะมันดับ แต่สูตรอื่นไม่รู้นะที่อื่นไม่รู้ แต่สูตรผมเองมันดับ ก็อย่าไปเชื่อมากเลยดับ
เลขดับมันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ
ครับ อ่าใช่ เพราะมันไม่มีในในคำนวณในเลขคำนวณมันไม่มีแค่นั้นเอง มันไม่ใช่ดับหรอกแต่ว่ามันไม่มี
มันไม่มีอ๋อ
ครับไม่มี มันจะมี อ่านี่นี่เนี่ยที่ผมเขียนไว้นี่ดิอ่า ครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขียนไว้ข้างล่างเออเนี่ยครับเนี่ย
ครับ
อันนี้อันนี้มันดังแล้วไม่ไม่เอา ครับนี่แหละ
อืม
แค่นี้แหละครับ
สองสามหกเจ็ด
ครับอ่าเนี่ยนะครับมีแค่นี้เอง
สองสามหกเจ็ด อืม
เลขครับ มีแค่นี้ที่สูตรของมันเลยมันต้องผ่าน เป็นเลขผ่านเลขติด
อ๋อค่ะ
เป็นเลขผ่านเลข
เลยล่ะครับ
ค่ะค่ะ
สูตรเลข เลขต้องมี
ครับต้องมีถ้าไม่สองตัวก็หนึ่งตัวหรือสามตัวมาครับ
ต้องมีมา ต้องมาแน่นอน
ครับต้องมาครับมาครับมาทุกงวดครับ มาทุกงวด ครับ ถ้าไอ้สูตรตัวตัวนี้เป็นสูตรผมก็เอาสูตรตัวนี้เรามาทำมาจับคำนวณเข้า จับคู่เอาแล้วก็ไปตัดออก ไปดับออกอีกทีหนึ่งเลขร้อยหางดับเหลือแค่นี้
ค่ะ
อืมครับ
ดับออก
เป็นแนวทาง FC ทุกคนทุกท่านเด้อนะครับ
สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
ชอบเรื่องอาจารย์สมศรีก็จัดไปนะครับ อาจารย์
ครับเป็นแนวทางครับเป็นแนวทาง
ปล่อยแล้วนะครับตัวที่เห็นนะครับเอา
สนับสนุนรัฐบาลเนาะครับ
ครับอ่า
นะเป็นแนวทางให้นะครับก็ได้ประมาณนี้คือเรียกอาจารย์สมจิตนะครับ
รัฐบาลมันซื้อง่าย
ก็ให้แคปหน้าดูนะครับอ่ะ
ก็
สาธุสาธุอ่ะ
อสมจิตพารวย
สาธุอ่ะขอบคุณลำลากันไป FC นะครับขอให้รวยๆทุกคนทุกท่านนะขอบคุณครับ
ใช่ใช่ ตั้งให้
สวัสดีครับผม